สิบ่เมาคันเฮาเมา
สอเอาแบบนี้ซื้อซื้อน้ำมันให้ ว่าจังซี่ ซื้อน้ำมันซื้อน้ำมันให้
เฮ้ย ซื้อมาให้กันแล้วจะลงซื้อให้ว่องห้าร้อยนี่ไปไทยว่องสองห้องมาเบิดน้ำมันทุกตายแล้ว
อืม ไหว ก็ให้ตัวนั้นแล้วก็ให้ตัวฟ้านนั่นแหล้วเนาะซอ
โว้
เฮาสิเฮ็ดจังซี่เอา
เออ ก็ให้ตัวฟ้านนั่นแหละ
เจ้าเติมน้ำมันแล้วมันขึ้นฮอตขีดเด้อเอา
เออ
ฮอตขีดครึ่งแม่นบ่ฮอตขีดครึ่งเฮาก็ให้เจ้าเบิ่งอยู่ว่านี่เด้อน้ำมันเจ้าฮอตนี่เด้อ
เออ เอา
มันบกลงสุด
เออ
เฮาก็บอกว่ามันเบิดเฮาก็สิเอาซ้ำนี่ คันเจ้าซื้อเอง
คิดว่าที่จ้างคิดว่าที่จ้างเขาเท่าไหร่วะ คิดว่าที่จ้างเขาเท่าไหร่
ไม่ก็ว่าช่องสามร้อย
เอาเบิดน้ำมันถังหนึ่งเฮาได้ได้เงินสามพัน
ช่องสามร้อยแล้ว
สารวัตรขี้เหนียวครับ สอ
ธรรมดาแล้ว
สามพันสี่พันผู้ใด
สอ
ถังหนึ่งเฮานั่น
ล้อรถเคลื่อนออกจากอันเฮือนกัน
เสียรถ
เบิดไปละเครื่องลิตรแล้วเนาะ
เออโอ้ยสารวัตรเดียวเด้อไปเบิ่งมาเลยเงินวัดนั่น
เออ
มันวัดมันสาร
ไม่ป่าเดี๋ยวว่าเป็นสารวัตร
สารวัตรพี่
สารวัตรผีว่าสันจาน
สา สารวัตรลอยล่ำตลอด
ผีตลอด
สารวัตร สารวัตรหลวงสารวัตร
บ่พื้น
เออ
หลวงเลยว่ะ
บ่พื้นเลื่อยไหมโซ่ก็ได้ให้เขาผู้บ่มีเลื่อย
เออ เออ
เลื่อยก็ป้าไปเฮือน
ไป ไปซื้อ
ไม่ไปยากเขาพิกันหมดนี้
เออ
ๆพี่หันหน้าเอาสิ
พูดหันหน้าไปพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซื้อหยังอ่ะน่ะ
ซื้อว้าว
โอ้ใส่ว่าวมันยกขึ้นเด้อ ล่มไหลแลนวาวบ่
งานไปห้ามหาไว้มาแทงหัว
มัน ฤดูหนาวแล้ว
ฮะ
ฤดูหนาวแล้ว
รู้หนาวเลย รู้หนาวแลนวาวบ่ปัด
เออ
หาเข้มไหมไม่จี้มันไปใช้
โอ้ยไม่เด้
การเผานั่น
นั่นนั่นหาการเผาน่ะครับ นี่ อยู่ในฟอยนี่
มาเบิดนะพลอยนะ
เออ ภาษากระดาษอันนี้จะไปเอาหู้ใหญ่เถอะ จะไปหาเข็มหาเข็มนี่ แทงเอาไปเลยเลย
จ่อยนะเดี๋ยวเฮ็ด จะเพ
อย่าไปแทงมัน
กูจังมึงแทงไหมกูจะเกี่ยวจะพูดเสือกูจังมึงพูดด้วยกัน
จะได้พ่อชั่วโมงบ่บูเด้แลน
กูเคยเล่นวะจะเสือ
ย่านว่าพ่อชั่วโมงอยู่แลนวาว
เพราะ ไอโอนไอโอนไอโอนขับรถไถกับปงหูเสียงมักดังเลย
โอ้
ไอโอนบิดจับโอ้
อืม
อย่างกับแตก โอนดี
แลนว่าขึ้นแล้วมากวนหมูบาด วัฒนธรรมหมูแลนวาวบ่ขึ้นคำปั้นเอ้ย ซื้อสักบาท
สิบอันนี้ก็
ก็ถือแค่ฮะ
อันเสือกห้าสิบ
ว่าว่าน่ะสิบบ่
วาง อันนี้ก็อันนี้สอง
เออ
ช่องหนึ่งหน่อย
สองบาทเดือนนี่
เอาว่าห้าบ้านไว้ช่อง
โมเมนต์สอง
เนี่ย
อยู่ร้านไอ้หนูเขียนมันบ่แพง
เนี่ย
สอง
สองบาท
อันนี้สิบ
อ๋อ อ่า เป็นเท่าไหร่บาท
ก็เป็น สองบวกสิบก็ได้สิบสอง
เออ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดบาท
เจ็ดบาท
เออ
หายไปใส่เงินจักบาทบาท
เขาทอนมาจากบ้าน
ขอโทษมากอะ
มันสี่สิบ
เขาขอโทษมากอะ อัน เอ่อสามสิบห้าบาท
เงินจักบาทเนี่ย
แม่นบ่
สี่สิบ
เอาเป็นจักบาท
เงินจากบ้านเอาไปจากบ้าน
ขอโทษสามสิบ
มันสี่สิบ
เงินสี่สิบซื้อไปสิบเจ็ดบาท
ปันซื้อไปเบิดเลย
ซื้อที่ซื้อเบิดว้าวกับสิบบาทอันนี้ก็ห้าบาท
ขนม
โอ้ยมึงก็บอกว่าซื้อขนมพร้อมแม่ อันนี้เราบอกว่าซื้อขนมพร้อม
วันนั้นไล่ตาเหลือกตาล้านโอ้ยหมอนี่สี่สิบบาทนับอย่างดีสุดท้ายหย่อไปหย่อมาซื้อขนมเบิด
โอ้ยเงินสี่สิบบาทว่าบ่มันเบิดเพราะว่า
<laughs> ปั่นเลยคำปั่นเลย คำปั่นเลย
มาแล้วบอกเรื่องซื้อขนม
เนี่ย ปั่น เบิดเลยคำปั่น เถินถ้าแล่นว่าวนี่เฮ็ดเร็วๆเถิน เบิ่งมันสิขึ้นอยู่บ่สิถ่ายรูปเอานี่
จักไว้กี่ช่วงเลยว่า
ปันนี่แหละปันสีเห็ดธนูเว
โอน บรรยากาศมันร่มดี เลยเอาเบิ่งเขาเจ้าแล่นว่าว ออกคำปั่น <laughs> ใส่ ใส่หางไว้ มันสิหนักยัง มันบ่หาง อ๋อบ่หางอ่ะ ทดสอบว่าคำปั้น นั่น ขึ้น
ไล่เสือกไล่เสือก ไล่เสือก
<laughs> ไล่เสียก ซักขึ้นสูงๆหุ่นเหรอ ว่าลมมาปล่อยขึ้นเลย
มีลมพัด
ขึ้นแล้วอ่านไฟไล่ไล่ไล่เลยไล่เลย ข้างข้างข้างกันที่ข้าง <laughs> ฟันไม้ฟันเนี่ย ฟันไม้เนี่ย หน้าข้างมันคือสิเจือด
เจือดนั่นแหละมันจังนักค่ะ
เนาะ มันข้างเลยเว้ย ต่อยเอามันข้าง ฮะ มันเดี๋ยวผ่าขาวกันเลย <laughs> ทด ทดสอบกันละ วันนี้ทดสอบ เฮ้ย ดูบ้านนี่มาลมมาละเตรียมเด้อ เตรียมเด้อ เอาพอพอพอ ขึ้นแล้วว่านเออ สุดแล้ว เลือกสุดแล้ว ในการแล้วว่าน โอ้คักเลย คักแล้ว ว้า <laughs> บ่ต้องแล่นครับบ่ต้องแล่น <laughs> ขึ้นแล้วบ้าน บ้านเอาเสือกมาต่อปั้น นี่นี่เสือกต่อขึ้นอีก ขึ้นแล้วบ้าน เบิดมือแล้วล่ะ เฮ็ดศิลปะเฮา
บ่แม่น
ไม่ยุ่งเบิดบ่เลย
แม่นตัวนี้
ไม่ยุ่งสองตัวบ่
ไม่แดงบ่
โอ้มันฮู้จักเนาะไม่ยุ่งไม่ยิ่งเนาะ
แดงตัว เออไม่แดง
ของเฮามาเฮ็ดศิลปะนี่เฮาว่ามาเฮ็ดศิลปะเลย
นี่ แดง แดงเนาะ
ของเฮามาเฮ็ดศิลปะเฮาบ่ได้เอามา เฮาบ่ได้เอาไปขาย
แดง
พญายวันเราเอามาให้เราเราม้างออกจากเฮือนแล้ว
เป็นศิลปะงามๆก็อยู่หลาย
เอาให้ทาแลกเข้าไป
แดง
ไม่แดงตัวนี้
พอพอเอาไปค่อยๆคัดบ่เนี่ย
เบิ่งข้อยก็ว่าไม่แดงไงตัวนี้
แดง ดูก็ตัวนึงละ
ยุ่งจักอัน
สาม
โอ้ ว่าจะเจียได้พอกเสียงนี้
เขาราคาได้ยังไง
ว่าลักขายเด้
เขาฆ่าได้กันไหม
ค่าทิมบ่
อืม
เอาว่าขาดดอกค่อยมาขายเขาเอาไปซะ
การสิปล้นก็เอาไปซะ
เออ
โอ้ยฆ่าเอง
ให้เขาเอาไปซะ
โอ้ยเล็กน้อยเลยโอ้ย
เป็นของดีเบิดได้แม่นบ่ เป็นของดีเบิดแหละ เอ้ยดังไฟน้ำมันก็นะ คือว่าลูก เฮ้ยบ่อยากติดเอ้ยเป็นได้เลย บ่อยากติด เอ้ยเอ้ยเอ้ย บ่อยากติดเด้ ไฟต้มน้ำร้อนพี่น้องญาติโยม บายช่วงบ่ายๆว่ากันช่วงบ่ายๆพี่น้องมื้อเช้านี่ก็ นี่ ญาติโยมมันลงมาเล่นนำ หลายคู่หลายคน บ่ได้ทายให้พี่น้องญาติโยมนึงหรอกว่ามันหลายคนหลายคนนั่นมันเว้าบ่นั่น เลย เก็บบรรยากาศ ในช่วงบ่ายๆก่อไฟต้มน้ำร้อน สันกาแฟกันพี่น้อง ไฟก็บ่อยากติดเลย นี่ก็ลุก เอ้ย เออ มันเป็นยังไง เด้อ พอกันช่วงบ่ายพี่น้องญาติโยม เช้านี้ก็ ญาติโยมเพิ่นมา เล่นน้ำก็บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เลยมา ลงมาดังไฟช่วงบ่ายโมงมาดังไฟต้มน้ำร้อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้ละพี่น้อง ไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า